หลับตาว่าสั้นๆก่อนนอนกับพระคาถาขอโชคลาภจากเทวดาเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งทำสมาธิเสร็จเรียบร้อยแล้วขอให้ทุกท่านอธิษฐานขอพรตามความปรารถนาหลังจากนั้นให้ขอโชคลาภจากเทวดาตั้งนะโมสามจบแล้วสวดพระคาถาว่าพุทธานิมิตตังปฏิมานะอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะพระคาถานี้สามารถท่องได้ทุกวันทุกเวลาที่ท่านสะดวกแต่ขอแนะนำช่วงเวลาใกล้วันออกรางวัลหรือวันที่ต้องการจะซื้อถ้าได้เห็นหรือได้ยินเป็นเลขอะไรก็อย่าลืมไปซื้อเตรียมตัวถูกรางวัลที่หนึ่งกันได้เลยนะครับหากท่านใดร่วมกดแชร์สิ่งนี้ขอให้เทวดาดลจิตดลใจให้ท่านได้รับโชคลาภก้อนโตรางวัลที่หนึ่งสาธุ